นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่ายเมื่อวันเวลา ที่คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ มันตัดสิน ให้ต้องลาฉันคงไม่
ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันจากดึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องเลิกราฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ ให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เร ยังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันจารึง อยู่ในใจเมื่อไปถึงวันลาจาก
ที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอมันไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ คนเยี่ยมใครถ้าจะซูมขนาดนั้น เห็นรูจมูกไหม คนแรกค่ะคนแรก
มาเขาเองดีกว่า
มีอะไรยิ้มอ่ะโอ้ยนี่
จะไปขนาดนี้นะเป็นดีกว่า
ประวัติศาสตร์เหรอ
อ้าวถามว่ารู้สึกยังไงที่แบบเห็นสภาพเพื่อนเป็นอย่างนี้
สะใจ
ไม่สะใจค่ะสงสารเพื่อน
หน้ากล้องมีคนมันมัวมัวเลย
เป็นห่วงเขาอะไรอย่างนี้ค่ะตั้งแต่วันแรก
อยากจะถามเพื่อนว่า หายซ่าไหมครับถามจริง
ไม่หายอะ ประสบการณ์ชีวิตเนื้อจะได้แข็งขึ้น
ๆโชคโชน
ขอหน้าแบบสะใจสะใจทีครับ
รู้สึกสงสารเพื่อนค่ะ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆอยากจะไปดูแลเพื่อนทุกวันทุกวัน
ไปไม่เอาแล้ว
ไปไหนต่อ
ก็รู้สึกสูงคุยแล้วรู้สึกสงสารนะคะ แต่ก็แอบหมั่นไส้นิดนึงค่ะ เตือนไม่ฟังค่ะขับไปได้130หูหัวปิวหมดแล้วค่ะ อ่ะจบอ่ะรู้สึกแล้วค่ะ
ดูตอนบ่ายวะ
อยากจะฝากอะไรให้เพื่อนๆ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ขับรถเร็วค่ะ
ก็ ดีนะครับล้มบ่อยๆก็ดี มันสร้างกล้ามเนื้อเราดีไอ้รอยแผลเป็นมันจะได้แข็งขึ้น ล้มครั้งต่อไปจะได้ไม่เจ็บเท่านี้ ล้มบ่อยๆแล้วกัน แค่นี้แหละ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริยายุทธนาวา มาพบกับรายการ VRO ตัวไป รายการที่จะมาพบกับ topic เด็ดๆ ที่เราจะมาถามเด็กนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง13ปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยไปคนอื่นก่อนดิ
เสีย
ชื่อแป้งค่ะ
เอามาสิ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
ดูคำถามระหว่างคนดีแต่ขี้เหร่กับคนเท่แต่เป็นแบดบอยคุณจะเลือกแบบไหนคะ
เท่ bad boy เท่ bad boy อ่ะ
ค่ะเพราะอะไรคะ
มันใช่อ่ะ มันใช่อ่ะบอกยังไงก็ใช่ เอาง่ายๆหล่อรวยเท่จบ
มีสามพยางค์ด้วย
เอาไง
สามพยางค์ที่จะพูดกับเขา
เป็นของฉันเถอะ เอามันจะเลย
เลย นี่ค่ะ คนดีแต่ขี้เหร่กับคนเท่แบบแบดบอยคุณจะเลือกแบบไหนคะ
คนเท่แบบ bad boy
ทำไมอ่ะ
เอาเขา bad boy เราก็ bad boy มั่งสิคะ
bad girl
bad girl bad girl
bad girl สามพยางค์ที่จะพูดกับเขา
พ่อมึงตาย
นานไปนานไปคือนานไป
นึกไม่ออกอ่ะ
สามพยางค์ครับ
สามพยางค์เหรอ เป็นเหมือนมึงอ่ะ เป็นเหมือนมึงอ่ะ กุ๊บกุ๊บ
ต้องมาทางผมนะครับ
ปิดกล้องก่อนนะคะ ปิดกล้องก่อนค่ะ